ดังๆ
พี่ดูต้นน้องเลยต้นนะครับ แต่น้องผม วันนี้ผมก็มาถ่ายคลิปขุดดินนะครับ โอเคครับผมเริ่มขุดเลยนะครับ ขุดทีเดียวกองอย่างใหญ่ครับ
ที่ออก
มันหนักครับ โอ๊ยโอ๊ย
คุณไปทำอะไรเนี่ย
หาง
อันนี้ทำอะไรเนี่ย คุณทำอะไร
มันคือยาน
ทุเรียนไหนนี่ต้นนี้เหรอ
ใช่
นี่มันพันธุ์อะไรอ่ะ
กบใต้น้ำ
ทุเรียนพันธุ์อะไรนะ
กบใต้น้ำ
กบชายน้ำลูกเอ้ย <laughs> กบใต้น้ำ <laughs> เอาจัดไปกบใต้น้ำหนึ่งต้นนะฮะ วันนี้น้องเตียเตอร์กำลังจะปลูกทุเรียนพันธุ์กบใต้น้ำนี่เอากรีดครับ อีกหนึ่งต้นนะฮะพันธุ์ใหม่นะฮะพันธุ์ใหม่ของบ้านสวน JC บูรพานะครับพันธุ์นี้ อ่ะกรีดยังไงค่อยๆทำดีๆลูกเดี๋ยวมันแตก กรีดยังไงกรีดยังไง
ไม่เป็น
ค่อยๆแล้วเดี๋ยววางข้างบนนี้เลยแล้วเดี๋ยวค่อยๆเอาดินมากบ กรีดลงสิกรีดลง กรีดลงมันมีทางคมอยู่ไหนนะมีทางคมอ่ะ
ไงมี
หันดีๆเดี๋ยวบาดมือ ถูกแล้วอย่างนี้จับอย่างนี้ กรีดถุงอย่าไปโดนต้นอย่าไปโดนต้น
โอ๊ย ที่จับหน่อย
กรีดดีๆ มันคมนะ ตัดขาดแล้วขาดแล้วกรีดลงไปล่างเลยกรีดเลย กรีดเลยกรีดตามไปเลยกรีดไปเลย
มันโดน เนี่ยมันโดนต้นทุเรียน
กรีดไปสิ ชึบ แล้วเดี๋ยวค่อยๆเบาๆเดี๋ยวถุงมันแตกค่อยๆลูกค่อยๆออก เห็นไหมอย่าดึงอย่าดึงอย่างนั้นอย่าจับตรงนี้จะประคองถุงลงไปก่อนเดี๋ยวถุงแตกเดี๋ยวรากตายเลยอย่าดึงอย่างนั้น แล้วก็ประคองสองมือจับอย่างนี้ประคองสองมือจับที่ต้นจับที่ดิน
ว้าว
จับประคองสองมือจับเบาๆเดี๋ยวพ่อเอาถุงออกให้ยกจับไว้ก่อน
แตกอ่ะ
จับประคองลูกเดี๋ยวมันตายค่อย
พ่อมันหักแล้ว
ๆเดี๋ยวพ่อเอาถุงให้แล้วก็วางเอาวาง วางเลยพอ
เอานะ
ไม่ต้องอันนี้เดี๋ยวหันทางใบก่อนเดี๋ยวมันแตะมันตายพอดีเลย หมดไปครึ่งต้นแล้ว <laughs> เอาละฮะ นี่หันอย่างนี้หันทางอย่างนี้
เลย
แล้วเดี๋ยวพอเบาๆอย่าไปโดนต้นพ่อก่อนพ่อก่อนลูกพอ เอาโกยดินข้างๆออกโกยดินข้างๆเข้าเอามีดหลบก่อนเดี๋ยวบาดมือ โกยดินข้างๆเข้าต้นครับ โกยดินข้างๆเข้า นิดๆพอก่อน พออยู่ แล้วเดี๋ยวเราก็ไปเอา ดินมาถมไปเหมือนเดิมไปขุดดินมาใส่บุ้งกีมา
แล้วเดี๋ยวก็จะใส่ปุ๋ยแล้ว
เดี๋ยวใส่ปุ๋ยหนึ่งซีดิน ไป เร็ว เดี๋ยวพ่อช่วย
ไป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 
ฮะเนี่ยทุเรียนหนึ่งต้นสำหรับเจ้าตัวน้อยกบชายน้ำก็
อันนี้เนี่ย อันนี้นะ
เริ่มขุด
ขุดง่าย
เริ่มทำนะฮะให้เขาหัดทำตั้งแต่เริ่มแรกเลยก็ เนี่ยจะได้ ฝึกเรียนรู้แล้วก็
เอาไปจะไปไหนไปไหน
เอาขุดไป <laughs> ฮะ ฝึกให้เขาปลูกให้เขารักต้นไม้ให้เขารักดินรักป่าฮะ พอเวลาโตไปเขาจะได้ไม่ลืมผืนแผ่นดินเกิดตรงนี้ครับ หัดเข้าไว้ โตไปเป็นแบบไหนเราก็ยังไม่รู้แล้วก็ สอนเขาบอกเขาได้ประมาณนี้ฮะก็
ต้นใหญ่ไปก่อน
ฝึกไว้ครับ
ต้นใหญ่ก็น่ะยกไหวแล้วลูกเอาไปห่วง
<laughs>
จะไปเหยียบมันนะไงลูกเดี๋ยวมันแน่น เดี๋ยวหน้ามันจะลงไปก็แน่นเองมันแหละ แน่นเนื้อหลากเดินไม่สะดวก
ยังไม่ได้นอนกันตั้ง10 โมงเช้า เรียนเป็น ไม่
แล้วมันจะเหลืออะไรเนี่ยเฮ้อ โอ้โหท่ามาก เอาพอแล้วเอาแค่ยกไป
เอาขุดมาอย่างเดียวก็พอแล้วไม่ต้องไปขุดมันหรอกขุดไปขุดไปก็ได้แล้ว
ไปผม พอแค่ยกไหว
ยกไว้แค่แล้วนะยกไว้แล้วผมต้องไปฟัดมันแล้ว
ไป
ฟัดมันก็ออกหมด
โอ้ยหลัง กระดูกงอ
ไหวไหมครับ
กระดูกงอ
มาเร็ว
บ้า กระดูกงอ เสร็จแล้วครับ
ครับ ก็สวัสดีเพื่อนก็
สวัสดีลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมครับ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับอย่าเพิ่งปิดนะครับอย่าเพิ่งปิด สำหรับใครที่อยู่สามารถ สำหรับใครที่อยากให้ ผมทำอะไรอีกก็คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยครับ บาย
ครับสวัสดีครับ